I want to be Norma Desmond อยากเป็นมากเลย เพราะว่ามัน ยังมีโลกของตัวเองแล้วก็มี With one look อยู่อย่างเงี้ยยังไงนึกออกไหม มันชัดมากเลย คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยพี่จะ acting ตั้งแต่เด็กสมมุติว่าคุณแม่ถ่ายรูปภาพก็จะคือถ้าเป็นดอกไม้ก็จะต้อง ดมดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย คือจริต หนูคิดอะไรอยู่ในใจเนี่ย ก็ไม่รู้คิดได้ยังไงตั้งแต่เด็ก คือจะไม่ค่อยมีรูปที่แบบว่ายิ้มปกติ มันเหมือนกับเรื่องราวมันอยู่ในหัวของเด็กคนนี้ตลอดเวลา เคยถามคุณแม่ว่าทำไมถึงเลือกให้พี่เรียนบัลเล่ต์ คุณแม่บอกว่าก็ลูกเป็นคนอยากเรียนเอง คือดูทีวีแล้วเห็นเขาเต้นแล้วก็ชี้บอกจะอยากเรียนอันนี้อยากเรียนเต้นอันนี้ คุณแม่ก็เลยต้องไปเสาะหาโรงเรียนแล้วก็พาไปเรียน คือมีรุ่นพี่ที่คณะอักษรศาสตร์เนี่ยพี่เขาก็ทำเพลงโฆษณา เขาก็ชักนำว่าอ่ะไปลองร้องเพลงโฆษณาดู พี่ก็ใส่ชุดนิสิตออกไปเข้าห้องอัด คือเราจัดตารางเรียนพอช่วงไหนว่างปุ๊บเราก็ไปเข้าห้องอัดร้องเพลงโฆษณา ก็มีรุ่นพี่ CU Band ก็บอกว่าเอ้น้องอะลองไปร้องประสานไหมบนเวทีคอนเสิร์ตเราก็ไป ศิลปินท่านแรกที่ร้อง backup คือพี่ออฟพงษ์พัฒน์ แล้วพอหลังจากนั้นก็พี่ก็เห็นว่าอ้าวร้องบนเวทีคอนเสิร์ตได้ก็ชวนไปร้องในห้องอัด พี่ก็เลยกลายเป็นมือปืนที่ร้องอัดเสียงในห้องอัด มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก พี่เป็นเลขาของแผนกเซลล์ ตอนนั้นก็ตัดสินใจว่าอ่ะเราทำงานที่มันมั่นคงเถอะ คุณพ่อคุณแม่ก็สบายใจด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยที่สุดเรามี income ที่มัน monthly อ่ะ แต่ตอนกลางคืนเราก็ยังวิ่งไปร้องเพลงในห้องอัดอัดเสียงให้ศิลปินต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วว่าเราให้บริษัทไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ ก็คิดว่าอ่ะลองมาทุ่มกับการร้องนี่ให้มันเต็มตัวดูซิว่าฉันเลี้ยงตัวเองรอดหรือเปล่า พี่คิดว่าพี่เป็นคนทำงานคนหนึ่งทำงานแปลว่างานที่เราทำนั้นเราได้รับค่าตอบแทน แปลว่าเราจะต้องมีทักษะในสิ่งที่เราทำจนถึงขนาดว่า สามารถที่จะประกอบอาชีพและได้รับเงินตอบแทนมาได้ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะคนเราเนี่ยชีวิตมันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราได้ทำงาน ถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยังประโยชน์ให้กับคนอื่นได้เนี่ย มันถือว่าชีวิตคุณก็คุ้มแล้ว ค่ะ พอเราร้องคอรัสไปเรื่อยๆเนี่ยพี่อีทนะคะเป็นรุ่นพี่ซีแบนท่านหนึ่งก็ชวนตอนนั้นเนี่ยมันมีค่ายเพลงของ Warner เขาก็จะทำโปรเจกต์หนึ่งของคุณสมเกียรติอริยชัยพานิชคุณสมเกียรติก็จะเอาเพลงมารีมิกซ์ใหม่แล้วเขาก็หานักร้องอยู่ ทุกคนก็ต้องมาออดิชั่นเขาก็เลือกพี่และพี่ก็เลยได้ร่วมงานโปรเจกต์ Z-Mix ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณสุกี้คุณกมลสุโกศลแคลปเนี่ยเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกพี่บอยโกสิยพงศ์ก็เพิ่งเรียนจบ3คนเนี้ยเขาก็มาทำงานด้วยกันพี่ก็มีโอกาสได้รู้จักทั้งพี่บอยโกสิยพงศ์แล้วก็คุณสุกี้ด้วย นั่นคือที่มาว่าพอหลังจากนั้นแล้วทั้ง3ท่านเนี่ยมาเปิดค่ายเพลง Bakery Music ก็เลยชวนให้มาอยู่ค่ายนี้ด้วยพี่ก็เลยมีโอกาสได้ร้องเพลงของพี่บอยโกสิยพงศ์ ไม่คิดอะไร คือปกติเป็นคนที่ไม่คิดแล้วก็ไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้ว คือแค่อยู่ตรงปัจจุบันตรงนั้นน่ะ คือโฟกัสกับงานของเราให้ดีที่สุด พี่รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบพระคุณมากที่พี่ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้ พี่ต้อมารุสารวาสเนี่ยเขาก็ชวนไปเล่นละคร ก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกที่ได้สตางค์กลับมา คือเรื่องตุ๊ดซี่ เล่นกับพี่ตัวสรัญยู เล่นกับพี่เวนฟอร์คอนเนอร์นะ แล้วก็มีตาสุรางคณาเล่นด้วยอย่างเงี้ยนะคะ นางเอกคือพี่ลีลาวดีวัชโรบล แต่มันก็จะมีรอบหนึ่งที่ตาเนี่ยตอนนั้นตายังเรียนอยู่แล้วตาเขาต้องไปสอบวันรุ่งขึ้นรอบบ่ายพี่ต้องเล่นแทนตาเรามีโอกาสแบบซ้อมเดิน blocking เนี่ยแค่แบบครั้งเดียวแต่มันสนุกมากมันเป็นประสบการณ์ที่สนุกแล้วมันก็ดี คือคุณแน่นสราวุธเลิศปัญญานุชที่แต่งเพลงให้กับพี่บอยคุณแน่นเนี่ยก็เคยชวนพี่เขาก็อยากจะให้มาเล่นเป็นกติยาในบัลลังก์เมฆแน่นพี่เล่นไม่ได้ เพราะว่าเรายังมีสังกัดอยู่เสร็จละพี่ไปเรียนร้องเพลงเครื่องลงที่ JFK เราเพิ่งเครื่องลงพี่บอยกำลังจะกลับแล้วก็เข็นรถสวนกันเจอกันแล้วก็อ๋อพี่บอยสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่บอยก็ถามว่า อ่ะเมื่อไหร่จะมาเล่นละครด้วยกันอ๋อเล่นได้แล้วค่ะหมดสัญญาแล้วค่ะนั่นก็คือจุดเริ่มต้นว่ามาเล่นกับพี่บอยได้ยังไงมันเป็นเรื่องของใจมากๆสิ่งที่พี่บอยทำคือสิ่งที่พี่บอยรักมากจริงๆและพี่เห็นถึงความรักที่พี่บอยมีตรงนี้เห็นถึงการทุ่มเท อันนี้ส่วนตัวมากจริงๆคือชอบแบบว่าสนองนีดส่วนตัวเลยจริงๆเนี่ย ก็คือกินรีสีรุ้งหูได้เต้นแบบเต็มมากแล้วก็ได้ร้อง part chorus อะคือเราไม่มีโซโล่นะแต่เราร้องคอรัสทุกเพลงตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ร้องโซปราโนอ่ะคือขอโทษนะเหนื่อยกว่า บทโซโล่เรื่องอื่นอีกเพราะว่าต้องเต้นไปด้วย แต่ว่ามันสนอง need ตัวเองตรงที่ว่า ได้แต่งเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยชอบเต้นแรงเต้นเต็ม มันมีคือที่พี่อยากเป็นมากคือก็คือว่าน่ะมันมีละครยังเป็น preview อยู่เลยและพี่ก็ได้ดู Sunset Boulevard ก็เราก็ไปดูเสร็จพอจบองค์หนึ่งพักครึ่งปุ๊บพี่ก็ลุกขึ้นแต่ก็ลุกขึ้นแล้วก็หันไปบอกเขาว่า I want to be Norma Desmond อยากเป็นมากเลยเพราะว่ามัน ยังมีโลกของตัวเองแล้วก็มี With one look อยู่อย่างเงี้ยยังไงนึกออกไหม พี่ไม่ค่อยพูดเพราะว่าพี่จะคิดเยอะแล้วก็คิดก่อนจะพูดว่าสิ่งที่เราพูดไปน่ะสิ่งที่เราจะพูดไปเฮิร์ตคนอื่นไหมพูดแล้วจะดีหรือเปล่าคือถ้าไม่ใช่ moment ของการพูดคุยเล่นเนี่ยพี่จะไม่ค่อยพูดคือมันจะดูเสียมารยาทหน่อยแต่ว่าเรากำลังสมาธิอยู่กับอะไรเราโฟกัสอะไร พี่ก็ดีใจกับน้องคนนั้นด้วยนะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะคือใจอ่ะมันเปลี่ยนเขาไม่ได้จริงๆอ่ะคนเรามันรักอะไรแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเลือกทำสิ่งที่เขารักแล้วท้ายที่สุด พี่ก็พิสูจน์ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่ามันเลี้ยงตัวได้ สิ่งที่พี่คิดมาตลอดแล้วพี่ก็อยากจะทำก็คืออะไรที่เราพอจะรู้บ้างเนี่ยพี่ก็อยากจะถ่ายทอดให้คนรุ่นต่อไป เพราะว่าพี่เห็นว่าถ้าสิ่งที่เราทำมันหรือประสบการณ์ของเรามันจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างอะไรเงี้ยพี่ยินดีมากๆในอนาคตพี่อาจจะสอน ละครเวทีได้ถูกแนะนำให้คนไทยได้รู้จักแหละคนไทยไม่รู้สึกเอ้ยเป็นของแปลกใหม่หรือว่าคืออะไรอ่ะกับละครเวทีอีกต่อไปแล้ว ละครเวทีก็ยังไม่ได้แพร่หลายในวงกว้างมากเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยทุกท่านที่ทำละครเวทีอยู่พี่ก็ยังต้องพูดคำเดิมคือว่าต้องนับถือในหัวใจของทุกท่านจริงๆที่ทำในสิ่งที่รักต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาแล้วก็เห็นคุณค่าของละครเวทีที่รวมศิลปะหลายแขนง พี่อยากจะบอกว่าให้ค้นหาเข้าไปในหัวใจตัวเองว่า คุณรักในสิ่งไหน คุณพร้อมที่จะทุ่มเทกับมันในระดับไหน คุณพร้อมที่จะลำบากกับสิ่งนั้นไหม ทั้งในแง่ของกายภาพ ทั้งในแง่ของจิต ของตัวเอง ทั้งในแง่ของหัวใจคุณเอง แต่ถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณทำจริงๆ แล้วก็ไม่อยู่นิ่ง อย่าหยุด คือพยายาม พัฒนาตัวเองตลอดเวลา เรียนอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญอย่ายอมแพ้